เดี๋ยวเฮอไปแย่อันสกปรก สกปรก เอามาจากไหนสายสิญจน์อ่ะ เอามาจากไหน ใครมาเถอะ
แค่ไปทำบุญ
ทำบุญที่ไหน
ที่ว่า
วัดไหน
หัวนี่กะ
ฮะ
หัว แล้วก็มาที่เมฆ
อืม อืม
เจ้าเลย น้องถูก
แล้วเจ๊ฟ้า
น้องถูกย่าจะไปไหนอ่ะ
ผู้เป๋าเป้บ่ต้องไปนะ ผู้เป๋าเป้อยู่กับแม่ เดี๋ยววันพุธเจ๊ฟ้ากลับมาอยู่แล้ว
ย่าไปน้องถูกย่าจะไปครับย่า
เออ ไปเจอไผ
ไปคนเดียวอะค่ะ
อืม
ย่า
ผู้เป๋าเป้บ่ต้องไป เจ๊ฟ้าก็บ่ต้องไปฮู้ก็ย่าไปคนเดียว
ย่า
ย่า ย่าหายดีแล้ว ย่าอยู่คนเดียวได้แล้ว ย่าหายดีแล้ว
แม่
ครับ
ผมไปหาว่ายว่ายว่ายน้ำห่วงยางอ่ะอยากไม่กลับ
อืม เดี๋ยวถ้าเด็ดดีมาไปไปแหมเนาะ
เดี๋ยวถ้าไปพักที่ย่า ไปแหม
โอ้ไปอย่างหลายวันแล้วเหนือ เอาไปเลยจะถ่ายให้อะ ไปพูดน่ะ ถ่ายได้เยอะแล้วเนี่ย ไปพูดน่ะ เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะหยุดแล้ว